เออพี่เต้ฮะพี่เต้บอก ยอมยอมเลยศาลจะตัดสินประหารชีวิตผมก็ยอม แต่ว่าขอให้ไอ้พวกล้มล้างการปกครองเนี่ย นะมันหมดสิ้นจากแผ่นดินไทยไปโอ้โห เป็นไงล่ะ นะเพราะว่าพี่เต้แกไปชูสามนิ้วด้วยแต่พี่เต้แกบอกว่าผมไปสังเกตการณ์เฉยๆนะคือตอนนั้นเนี่ยนะแกนนำบนเวทีเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องสถาบันเขาก็พูดด่ารัฐบาลไป จี พี เอส เนี่ยผมเนี่ยดูเวลาได้เลยผมไปชูสามนิ้วตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ด่าสถาบันเลยนะผมก็ชูกับเขาผมเพราะอะไรผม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 ไปสังเกตการผมไม่ได้กระทำอย่างต่อเนื่องอ่าเห็นไหม นะครับ พี่เต้แกก็มีข้ออ้างแก้ตัวนะบอกแกไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่องแกไม่ทำเป็นแบบว่า อ่าเหมือนไอ้พวกก้าวไกลมันทำต่อเนื่องชูแล้วชูอีกชูสามนิ้วแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะเออแล้วทำเป็นกระบวนการทำเป็นต่อเนื่องนะครับ เอ่อทำเป็นแบบ มีนโยบายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองอีกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พี่เต้แกแค่ไปสังเกตการแกก็อาจจะรอดก็ได้นะโอ้ อ่าถ้าคำแก้ตัวนี้เขาฟังขึ้นอยู่นะครับฟังขึ้นอยู่ว่า เออแกไม่ได้ทำแบบต่อเนื่องไงใช่ไหม เออนะถ้าทำแบบต่อเนื่องอย่างไอ้พิธาเงี้ยโอ้โห ทำแล้วทำอีกนะล้มแล้วล้มอีกนะทั้งติดสติ๊กเกอร์ทั้งเคลื่อนไหว นะครับทำกันเป็นกระบวนการทั้งพาอะไรนะ ไปประกันตัวให้มั่งไงนะ เออนะครับทั้งให้ท้ายทั้งสนับสนุน โอ้โหสารพัด นะครับนะไอ้คนพวกนี้สมควรที่จะโดนโทษประหารมากกว่าพี่เต้นะ เออ นะครับแต่ก็นะก็ขอให้พี่เต้รอดกันแล้วกันนะเพราะว่าพี่เต้แก อ่า เขาเรียกว่าอะไรกลับตัวกลับใจแต่ก่อนพี่เต้แกก็ด่าลุงตู่นะแต่เดี๋ยวนี้แกมาชมลุงตู่ละ <laughs> แต่ก่อนนี่โอ้โห เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะพี่เต้เนี่ยนะตอนแรกก็ชมลุงตู่พอสักพักมาด่าลุงตู่พอสักพักมาชมลุงตู่อีก นะ เออ แหมนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยนะ เอาก็ขอให้พี่เต้รอดกันแล้วกันอย่าไปโดนประหารชีวิตกันแล้วกัน นะครับไอ้คนที่คนโดนประหารก็คงจะคนโดนนะไอ้พวกที่มันล้มล้างนะครับแต่พี่เต้แกอันนี้แล้วนะไปแจ้งความเลยนะ ข้อหากบฏนะ เออเนี่ยพี่เต้แกกลับตัวกลับใจแล้ว นะครับศาลก็ควรปปชควรจะให้โอกาสพี่เต้นะ เออพี่เต้ก็อยู่ข้างคนรักสถาบันแล้วตอนเนี้ย นะครับ เอาผิดไอ้พวกนั่นนะไอ้พวกล้มล้างนั่นนะนะที่มันชูสามนิ้วเป็นอาจินนั่นนะนะเนื่องจากไอ้ชูเนี่ยขนาดไปงานศพไอ้บุ้งก็ยังชูเห็นไหม อ่า นะครับ แต่พักหลังๆไม่ค่อยชูแล้วนะไอ้พิธามันให้ไอ้โรมไปชูแทนมันกลัวมันกลัวนะบอกศาลบอกให้หยุดพฤติกรรม นะมันก็เลยหยุดนะเออ นะครับมันกลัวศาลจะตัดสินมันว่าล้มล้างไง เออขี้กลัวมันขี้ป๊อต นะแต่คนพวกนี้มันเขาเรียกว่าอะไรปากกล้าขาสั่นครับ นะบอกโอ้ไม่ยุบถ้ายุบจะติดเทอร์โบแต่ตัวเองนี่ปากกล้าขาสั่นว่าเฮ้ยเราต้องไปชี้แจงเราต้องไปชี้แจงเฮ้ยอย่ายุบนะอย่ายุบนะเฮ้ย <laughs> มันกลัวโดนตัดสินฮะคนพวกเนี้ย นะครับเออ ไม่รอดอ่ะน่าจะไม่รอดนะครับ ยังไงก็โดนอยู่แล้วแหละนะ ก็มันต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับนะถ้าไม่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเนี่ยโอ้โหมันลุกลามใหญ่โตซึ่งถามว่าตอนนี้มันก็ลุกลามพอสมควรเนี่ย เออเนี่ยมันสร้างนงสร้างหนังอะไรมาอีกเห็นไหม เออ สร้างหนังมาให้ปลุกระดมคนเนี่ยนะครับ เออก็ลุกลามใหญ่โตสมควรแล้วแหละ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ